แนงแนงแนงนะครับผมท่านผู้ชมนะครับอ้าวตอนหนาไอ้นึกว่าปูฤาษีพ่อแม่นตอนนี้ไอ้นี่เครื่องเป่าเขาโอ้ยนะสวัสดีครับผมมาวิน
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เป็นไดเฮ้ามานี่
โอ้ ท่านผู้ชมวันนี้นุ่มบาม ครับป้าต่อยมาวินชาแนลมาตามต่อครับ
แมน ปู่ฤาษีตาทิพย์
ครับผม
ปู่ฤาษีสามตา
ครับ งวดที่แล้วเข่าด้วยอ่ำ
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แม่เลขสิบสี่
สัง สังเกตว่า
อ่า
มักขอเทใดเข้าเทนั่นครั้งแรกความ
ถูกต้อง
เสียไปบัดที่นี่เจ้าเสียข่อยไป
เออ วันนี้มาตามต่อเพื่อเพื่อสิให้สามโตคนนี้
แมน แมนครับผมมา
นะครับท่านผู้ชม
ไปหาวินเปิดกล่องเลยเด้อ
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมท่านผู้ชมนะ งวดที่แล้วที่เห็นนะครับเลข ซี เอ็ม ซี นะครับ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็เห็นที่ตะกะแลบเจ็ดแปดหนึ่งนะครับเข้ามาเจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับกับปู่ฤาษีตาปู่ฤาษี ตาทิพย์หรือปู่ฤาษีสามตาเฮ้านะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ปูสาดมาปูมากราบไหว้นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนนะครับ หรือว่าทองแหล่คนเดิมนะครับผมนะ วันนี้มาขอปู่ฤาษีตาทิพย์ให้แล้วนี่ครับท่านผู้ชม คือผมกำลังนะครับมีคนโอนโอนมาทำได้ให้ผมเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับผมนะคือโอนมาทำอ่าว่าจะทำหลังคาให้เพิ่นนะครับแต่ว่าผมติดต่อบ่าวชัยอยู่รอให้รอบ่าวชัยหยุดงานก่อนเดี๋ยวผมจะพาบ่าวชัยมาทำที่นี่นะครับผมนะ อ่าเดี๋ยววันนี้มาขอเพิ่นก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำหลังคาให้ปู่เหมือนเดิมนะครับปู่เอ้ยงวดนี้จะได้เพิ่นหนักๆได้ปู่เด้อเพิ่นจะได้โชคได้ลาภได้มีเงินมาเฮ็ดหลังคากับปู่ กับปู่เด้อปู่เด้อเอาแบบงามๆเด้อปู่เด้อลูกหลานบอกให้บ่าวไส้หยุดงานนั่นละเดี๋ยวบ่าวไส้สิหยุดงานมามาเฮ็ดหลังคาให้ปู่ ตั้งเสาดีๆเลยเด้อปู่เด้อเออ ก็เฮ็ดให้ลบฝนลดหยังได้ปู่ งวดนี้ จัดให้เพิ่นปังๆเด้อปู่เด้อเอาตรงๆปังๆโหลดงวดนี้เด้อปู่เด้อ นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับเอาท่านผู้ชมครับ นี่ครับเอาตามนี้นะครับผมเนาะก็มาวินทั้งมาวินทั้งป้าต่อยนะครับผมเนาะก็ได้ทำการเปิดกล้องก็มาขอโชคขอลาภนะครับ ที่ปู่ฤาษีตาทิพย์นะครับผมนะอ่าที่ปู่ฤาษีตาทิพย์นี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงเฮงรวยรวย เพราะว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเข้ามาเห็นเห็นนะครับก็ขอให้โชคดี ทุกคนด้วยครับผมท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าที่บอกว่าเจอปู่ฤาษีที่ไหนเจออยู่ที่ตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมนะครับ เจออยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ที่เห็นในกดตรงตรงนี้นะครับเห็นไหม อยู่ในโพรงตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่ละ นี่เห็นปะอืม อืมนี่โพรงตรงนี้นะ
ค่ะน้องมาสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับอาตอย
พวกนี้ได้เนอที่เพิ่นเอาปู่ฤาษีตาทิพย์ขึ้นมา
แมน แมนแมนแมนครับผมนี่แหละตรงนี้เลย ตรงนี้เลยท่านผู้ชม
โป้งต้น
อยู่ในเงาพงพงต้นอู้ต้นจานนี่บ่ธรรมดาเด้
ต้นจานเปิดเปิดได้มาเห็นโหลดบ่
ต้น ต้นจาน แมนเห็นโหลดผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เห็นโหลด
โอ้คันบ่ทำมาทำความสะอาดก็เลยสิบ่เห็นเนาะ
เออ ก็แล้วถือว่าเห็นนะครับ
นี่เนาะค่ะอยู่ใต้โพรง
ก็ดีนะอาต่อย ท่านผู้ชมครับมองนี่นี่บ่อือแต่แนวกินเด้อ
ฮะ
ใบกะเพราก็มี
เอ้
พี่
เอาเออแม่นอีหลีตัวล่ะ
ครับมีหอดใบกะเพราปลา
ยามนั้นก็มาแย่ไข่มดแดงเลยเนาะ
แมน
เออ
นะครับ
หนุ่มอามพามาแย่ไข่มดแดง
ต้นกะเพราหลายท่านผู้ชมต้นกะเพราเยอะนะครับนี่ กะเพรา
เขาเปิดแนวกินนี่หลี
นี่ครับต้นจานนะครับ
อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังกว่าบักขามเถีย
อ่ามะขามเทศ
บักขามเทียค่ะต้นมะขาม
มะขามเทศ ต้นมะขามเทศ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปกราบไปไหว้
เอาของให้
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับมา
ครับผมสวัสดีครับผม
ทุกท่าน
ครับ
ที่ได้ไปกราบไปไหว้กันเนาะ
อ่า
งวดที่แล้วเขาเนาะ
เขาที่อ่าเซียมซี่แม่น
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เออเซียมซี่กับ
เซียมซี่หนึ่งแปดเจ็ด
แขน
กับอยู่ใต้
ยุใต้ตักแรกเจ็ดแปดหนึ่ง
นัก นั่นแม่น
เราเอาวินกับไปพอกอยู่ข้างล่างอีกเจ็ดแปดเจ็ดแปด
เอาอยู่โค้งอ่ะ
อยู่พง
โค้งต้นจาน
อ๋ออยู่อยู่ในโพรง
เออ
ที่ที่ไปเอาอันอันผู้ฤาษีขึ้นมาล่ะมันมันออกมาจากโค้ง
แมน ที่เอาวินไปซองอ่ะ
แม่น
อ๋อ
นะครับผม
อืมนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีหลังคาฝนตกแดดออกก็ เปียกได้น่ะนะฝนตกน่ะนะ
แมนอยู่ อืมพ่อแมนบอกแล้วอ่านัดกับเบ้าไส้แล้วเดี๋ยวเบ้าไส้ให้ต้องล่างงานแต่ก่อนมาเห็ด
บ่ใส่บ่ทันบาง
เออ
แมนต้องล่างงานมาเห็ดแต่ก่อนเพราะว่าเพราะว่ารอเบ่าชัยอยู่เพราะว่าก็มี เอฟ ซี เป็นบางส่วนที่เพิ่นโอนมาเนาะอาวินนะ
แม่น
มาเห็ดแล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำใครจะร่วมด้วยบอกอีกเด้อนะอาวินนะเออบอกนะที่ไปที่ร่วมน้ำค่ะคือสิให้เพิ่นขึ้นมาให้มันหลบฝนได้
ครับ ครับโอนมาทางอ่าบัญชีของหนุ่มอาร์มเลยนะครับ
แม่นตามนั่นแหละครับผม
การระบุระบุนำนะครับว่าอ่าจัดสร้างทำบุญ
ระบบน้ำ ว่ามาเห็ดทันทีนี้เออ
อ่าสร้างสร้างศาลให้ปู่ฤาษีตาทิพย์
แม่น แล้วก็ใครที่จะอ่าบูชาปูคุณหารเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะแม่
ใครที่บูชาปู่ขุนหารยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่าทำมาน้อยองค์นะ
ครับ
ทำมาน้อยองค์ทำเพื่อ เอาแค่มาปูพื้นให้ปู่อย่างเดียวนะครับ
ต้องครับผม
เอามาปูพื้นให้ปู่อย่างเดียวเลยยังเหลืออยู่นะปู่ขุนหารนะครับ
ครับผม
ยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่าเอามาปูปูพื้นอ่ามาลาดปูในพื้นโดยตรงเพราะว่า
เออคือเทคอนกรีตหน้าศาล ก็ได้ส่วนหน้าห้องน้ำคันมันพอก็คือ
แมน อืม ก็ยังเฮ็ดน้ำกัน
เทหัน
แมนคือเอาเอาเท่าเอาเท่าที่เฮ็ดได้ไหม
ไปน้ำต่อ ครับผม
คือถ้าเฮ็ดถ้าได้เยอะทำไมก็เฮ็ดซ้ำนั้น
อ่า
ตามนั้นเลยนะครับผมไม่ได้มาทำเยอะเหมือนพระเหมือนอะไรไม่ใช่เด้เอาเพราะจะเทสารตามกำลังนะครับผมเนาะ
ตามกำลังตามกำลังศรัทธา ตามกำลังที่พ่อมีพ่อจะทำได้
เออ เมียนครับผม
นะครับ
นะครับปะโอเคครับผมท่านผู้ชม
ไปนะครับไปนะครับท่านผู้ชม
ไปเนาะ
ตามนั้นนะครับผมเออ นะครับที่ปุ
กับปู่ฤาษีตาทิพย์หรือว่าปู่ฤาษีสามตาเนาะค่ะ
ตาทิพย์ นะครับ โอเคครับ
อืม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคีรับผมท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสด ช่องนุ่มอามช่องว่าวินนั่นเนาะค่ะเนาะ
นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับ
ช่อง
มาตามต่อคือ
ช่างมาวิน Channel นะครับผมบางประเทศ
เลข ซี เอ็ม ซี ซึ่งงวดที่แล้วป้าต่อยเขย่าได้หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ไปดูเลขอ่า ใต้แขนเพิ่นใต้ใต้เล่าน้ำเพิ่น เจ็ดแปดหนึ่งอาต่อย
เนี่ย
ตรงๆเลยท่านผู้ชมนะครับ
เอามาแล้วเห็นเลยบ่
แมนเห็นเลยนะครับ
แสดงว่าปู่เพิ่นสิให้
มาของหมดแห่อะไรนะครับ
ได้เลยเอาบอกหมดเอ้า
เอ้า
ได้ยินว่าเจ้าได้ยินตัวนี่
ก็
นี่สองคนนี่
นิดหน่อยนิดหน่อยก็เด็ก
บ่
เอ้ย
ก่อน
ก็จำคำหนุ่มอามได้เด้ว่าถ้าไปขอศาลใหม่หม้องใด
อ่า
เลขมันจะเขา
อ่า
เลขมักสิเข้า
แมนอันนี้คือเรื่องจริงวะ
อืมก็เลยจำแหม
เรื่องจริงเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยได้จักน้อยหนึ่งเพิ่นเพิ่นได้อยู่
เรื่องจริง
แต่ว่าข่อยบ่ได้นะครับ อืมเพราะว่าก็เลยให้มาวินได้ก่อนก็เลยว่าว่าเจ้าของบ่ได้บ่เป็นหยัง นะครับอืม เพราะว่าถึงบอกไว้ว่าถ้ามาขอสารตรงไหนใหม่ๆแรกๆเพิ่นมักสิให้เลขเขา แล้วก็วันนี้
เอ้า หยิบธูปมากำเทียเดียวพอดีมับเลย
พอดีมาเลย
เอ้า
แม่นบ่ได้ขาดบ่ได้เกิน
แล้วก็ครั้งนี้นะ
นี่พอดีเลย
อย่างที่ว่าจะทำศาลให้ปู่มีคนก็โอนมาเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับแต่ว่าผมรอบ่าวชัย
จุดยาม
หยุดงานอยู่นะครับรอบ่าวชัยหยุดงานเพื่อที่จะมาสร้างกับบ่าวชัยผมจะได้มาทำกับบ่าวชัยด้วยกันนะครับผมเนาะมาทำด้วยกัน
จุดยามใด มีไฟบ่นี่
ไฟมีนี่ดิ
แม่นบ่ล่ะ
นี่ดิมีไฟอยู่นี่
นึกว่า
<laughs> ว่าแม่นบ่มีไฟ
นึกว่าบ่มีไฟบ่ได้เด้นี่
นึกว่านุ่มอาเบิดไฟแล้ว
เบิดนักว่าเบิดไฟ
โอ้ยมาว่าข่อยเมิดไฟมาตี ยังบ่ทันได้เมิดเด้อไฟเด้ออืม ยังยังไปต่อ
เอาจุดธูปก็เป็นสั้นๆบ่แม่นเบาหวานถามหาดอกเนาะ
สงสัยหิวเข่าวปะนี่เบิ่งส่งเดี๋ยว
เออนี่แหละเป็นสั้นๆ
นุ่มอามไปต่อบ่ แสดงว่าเจ้าไปต่อแสดงว่าเจ้าไปไฟหัวเจ้าไปต่อเจ้าไปต่อน้ำเพิ่นแม่นบ่
ไปต่อเขา
อืม
เออ
ไปต่อเขา
ต่อถูกต่อเทียนเขาอยู่นั่นน่ะ
แสดงว่าบ่มีไฟเบิดไฟแล้ว
เออบ่มีไฟเดี๋ยวไปต่อเขา
แต่ว่างวดนี้มั่นใจยันว่าเพิ่นสิให้สามตัวอยู่
อืม
อืม
งวดที่แล้วได้สองตัวงวดนี้ขอสามตัวเด้อปู่ฤาษีตาทิพย์
อืม ตรงเด้อปูเด้องวดนี้เอาปังๆโหลดปู
เอาตรงๆเลย
อืมลูกหลานมาขอโชคขอลาภแมน
ให้ดังเปรี้ยงป้างไปเลย
งวดนี้ก็จัดปังๆโดดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ให้เพิ่นได้ซาได้เลือให้เพิ่นได้ถามหาว่า
อืม มุดเจ้ากะกาบอกก้าวเพิ่นทำกัน
อืม
บอกความกันได้นี่ บอกก้าวเพิ่นบอกบอกขอโชคขอลาภเพิ่นไปพร้อมๆกันว่าปูสิให้แบบใดยังไงบอกไปพร้อมกันนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ เอออ่ะ
อ่ะ
นะครับเดี๋ยวจะได้ท่องนะโมบอกเพิ่นแล้วท่านผู้ชมเด้ออ่ะ
อ่า
สา ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส
ภะคะวะโต
ส
ะ
สาธุ
า
นะสาธุเอาวินบอกไปเร็ว้
สาธุสาธุสาธุเด อปู่ฤาษีตาทิพย์เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวินชาแนลนุ่มอามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาตามต่อขอโชคลาภนำปู่ฤาษีตาทิพย์เพราะว่างวดที่แล้วถือว่าเป็นงวดแรก
อืม
แหกหมานมาขอปู่ก็ให้สองโตตรงตรงงวดนี้ลูกหลานจะมาตามต่อขอโชคลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกให้เพิ่นได้ติดตามให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เพิ่นได้ชมบารมีให้เพิ่นได้สรรเสริญว่าปู่ฤาษีตาทิพย์ให้โชคแม่นแม่นงวดนี้ขอสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ให้ดังเปรี้ยงป้าง ก้องปกติ ทุกทวีปทั่วโลกด้วยเถิด
สาธุสาธุเด้อปูเด้อตรงตรงฟังฟังโหลดงวดนี้เอาจังๆเด้ออ่ะ
สา ธุสาธุสาธุเด้ อ ขอสามตัวตรงๆเด้อ
อ่ะอ่ะต่อย
ดังเปรี้ยงป้างให้เพิ่นได้ซาได้ลือให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ถามว่าปู่อยู่หม้องใด เพิ่นมา
นะครับท่านผู้ชม
ซอย
เดี๋ยวให้ป้าต่อยนะครับเขย่า ซี เอ็ม ซี นะครับเพราะว่างวดที่แรกเนี่ยเพิ่นแหกหมาน เพิ่นได้มาเจ็ดแปดแปดเจ็ด เออเพิ่นก็ได้จำคำว่าไปขอซ้ำอะไรเพิ่นได้ตลอดแม่นอีหลี
ศาลใหม่ๆ
เนียนท่านผู้ชมนะครับอ้าวเดี๋ยวให้ป้าต่อยเขย่าครับผม
สาธุปู่ฤาษีตาทิพย์หรือปู่ฤาษีสามตาเนาะค่ะ
นะครับ
มื้อนี้ ลูกหลานทางช่องสามช่องนี่ล่ะ พากันมาขอโชคขอลาภนำปู่ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเลยเด้องวดนี้ปู่ ปู่อยากให้ตัวใดปู่หรือว่ามันสิออกตัวใดสามตัวนี่ล่ะหยิบออกมาเลยสามไม้เลยสาธุ
หยิบมาโหลดนะปู อืม เนอะ
เอา
หมายแรกครับผม
หมายแรกหล่นแล้วครับ
ได้มาหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามหมายเลข
หมายเลขสาม
หมายเลขสามนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามนะครับ
โอเค หมายเลขสาม
ตัวใหม่ที่สอง ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ตรงๆนะปูเด้อ นั่น งึบมา
หมายเลข สอง
ครั้งที่สอง
โอ้หมายเลขที่หมายที่สอง
หมายเลขเจ็ดครับ
ไม้
สามเจ็ดนะครับ
สามเจ็ด
ไม้ที่สองหมายเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
เห็นครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ
ตัวอีกไม่ไม่ที่สามไม่ที่ถ่ายสามตัวเด้อปู
นั่น
เอา
หล่นเหมือนว่าเอา
ออกเบิดเอาไหม
ออกเหมือนเอาไหมเอาไหมเอาไหมอันนี้โมคะนะครับมันมันหล่นทั้งสี่ห้าไม้ โมคะ อ่ะ
เด้อปูอีกไม่เดียว
นั่น
ไม้ ที่สาม
ไม้ที่สามเมื่อกี้ได้ไม้ได้เลขอะไร
ว่าหัน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกได้อันสาม
สามสอง
สามครั้งสอง
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด สามเจ็ดสี่ครับผม
สามเจ็ดสี่ไม้ที่สามไร
เจ็ดสี่บ่ได้ยินโดนแล้วเด้
ไม้ที่สามเป็นไม้เลขสี่นะครับ
สามเจ็ดสี่ นะครับไม้สามเป็นเลขสี่นะครับ สามเจ็ดสี่ เอาอีก
เอาเอา เลขเซมซี่ตรงกันเลยฮัม
เฮ้ย กับเลขทูป
เลขสี่ เลขไม่ไอ้เลขเลข
ถามว่าสามกับเจ็ด
ตัวที่สองนี่เจ็ดแท้เลยนี่
ถามว่าสามกับเจ็ดท่านผู้ชมมีอึ้งตรงกันเป๊ะเชะเลยอ่ะ
มีสี่นี่เจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ดแท้แล้วเลขสอง
เออ
ว้าบ่น่าเชื่อ
เลข ตัวที่สอง
เลขถูกเลขเซียมซี
ตรงกันเป๊ะเลยอาวินตรงกันเป๊ะเลย
นะครับท่านผู้ชม
เจ็ดแล้วสี่เจ็ดแล้ว
เออ มีสี่มีเจ็ดเลยท่านผู้ชม
โอ้เซมซี่เซมซี่กับเลขถูกตรงตรงกันสองตัวแล้ว
เซียมซีเซียมซีสามเจ็ดสี่
อุ้ย ขนลุก
เจ็ดชัดเจนแล้วตัวที่สอง
เจ็ดชัดเจนนะผู้ชมมีสี่มีเจ็ดแล้วเอาสิเดี๋ยวกลับกล้องไปดูกันเดี๋ยวระหว่างรอได้ทูบดูนะท่านผู้ชมนะไป
ไป
ไปครับท่านผู้ชม
โอเคดีกว่าครับท่านผู้ชมนะครับไป
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาวินเอาวินเดี๋ยวนะครับก็ว่าเลขทูบมันตรงกันแห้งดิ
ไป
แมนระวัง
เนี่ยเนี่ย
เอาต่อย
เลขถูกเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าใหม่ใหม่บ้านเบิร์ดว่าทำได้สองตัว
เออแมนแมนทูบเลขทูบเลขทูบตรงกันแห้งดีเลยเขาต้องตกถ่ายเวลาเวลาถ่ายเวลามันเป็นสี่นะแมน
หาเวลาบ่ป้าคือได้หมองนอนดี
เดี๋ยวใช่ว่ะสำหรับกล้องเนื้ออยากอายเขาอยากอายเขา
มาแล้ว เฮ้ยอยาก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากอายเขา
โอ้ยอ่า
ตายตาย
โอ้ย
ตัวเนาะ
ไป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 อยากอายเขาโอ้ยอยากอายจะไปบอกใครเด้อจะไปบอกใครเด้อนี่อยากอายเขา
โอ้ย
อยากอายเขาอย่าเด้อ
โอ้ บ่ว่าเห็น
นั่งกับนั่งบ่ละวัง
บ่แมน
ปูนี่มันจิก
อูนี่แม่ก็บ่ฮู้ที่แรกอำนวยมันมันถึงที่
เอาแล้วนี่แม่มันเปลี่ยนได้นี่
โอ้ยเนาะ
เบิ่งตาหมอง
แม่งตายด้วยข่อยไปที่นี่
มันเปลี่ยนได้
เออ
เบิ่ง
ขอร้องอย่าออกคลิปเด้ออยาก
เอาบ่เป็นหยังบ่มีผู้เห็นเห็นกันสามคน
อยากอายเขา เออ
อ๋อเออบ่บอกผู้ใด
อยากอายเขาตกลงเขาเห็นกับสายคนปะ
อืมบ่
ห้ามบอกผู้ใดเด็ดขาดบอกไปเลย
บ่ บ่บอกบ่บอก
บ่บอกบ่บอก
ถ้าถ้าบ่เป็นหยังที่ให้ผู้ละสิบบาทห้ามบอกใคร
อืมบ่บอก
โอเคปะ ผู้ละสิบบาทพ่อ
เก้าบาทก็ได้
แม่น
<laughs> บอก ไปเบิ้งเฝ้าเบิ้งเฝ้าเบี้ยอยากอายเขาอีดี
เอาเลขทูป
เว้ยเนาะ
เอา เลขทูปใหม่เบิ
เลขทูป
เออ
ดพอดีเลยครับท่านผู้ชม
ใหม่ใกล้สิเบิดแล้ว
โอ้กำลังโสเลยว่าเลขถูกตรงกระเทียมซี่แหม่ที่บอกมาหันแหม่เออตรงไปเด้
เออตรงอีหลี
ตรงอีหลีอะดอย
บ่คันคันได้สามมานี่ตรงเลย
ไปเฮา
ไป
ตรงตรงตรง
เอาเดี๋ยวไปหยังจะไปนอนเฝ้าอยู่หันแท่นั้น
อีหยัง
มาแล้วท่านผู้ชม
กันเลย
นั่นไปนอนเฝ้ารถนุ่มอามเห็นไหม
อีหยังอ๋อ
โอ
บักบักตบ
้
ตบ
สี่เจ็ด
ตะกี้อยู่พุ่นแหม
หก สี่เจ็ดหก
เออบ่เป็นหยังมันเฝ้ารถให้
โอ้ไปนอนเฝ้ารถ
เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันหกกับ
เออ
ฮะ
เก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเด้อ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูก
สี่เจ็ดหกนะครับตามนั้นนะครับขอให้โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนกับ
เออ เออ
ลูกผู้ฤาษีตาทิพย์นะครับท่านผู้ชม
เอา
นี่ครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกเนาะค่ะเนาะ
นี่ ปู่ฤาษีตาทิพย์นะครับ
โอ้โอ้ ของเคีย
คนลูกที่เห็นเห็นบนตาเทียนเนี่ย
ป้าดเลขถูกไหม เลขที่ออก สี่เจ็ดหกหรือว่าสี่เจ็ดเก้า หรือว่าสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งหก
ตัวไหนก่อนต่อย
เจ็ดกับหนึ่งกับพี่น้องกันสี่เจ็ดหก
อืม
อ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนั้นก็จริงอยู่อย่าไปผู้ใดบอกไผเด้อ
ฮะบ่บอกไผ
เข้าใจบ่อยากอายยังคักเด้อนี่
โอเคบ่บอกไผ
ท่านผู้ชมก็จะไปบอกไผเด้อคอยบอกไปก่อน
บ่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 
เออ
ครับเดี๋ยวมาดูตาม
บ่บอกแล้วก็บ่ได้เห็นนำ
จุด
เออโอเค
บ่ได้เห็นว่าเป็นจังใดเนาะค่ะ
โอ้ยน้ำอามเจ้า
อืม
ท่านผู้ชม
กระไดเนาะว่าระวังหนาระวัง
เอฟซี ก็บ่ได้เบิ่ง
สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเก้าแต่ว่าสี่นี่เอาตรงเด้อหางสี่มันบ่สุดเด้
ฮะ ติ
เอ้า
มันเป็นคล้ายๆมวลมันเป็นศูนย์กันเลยไหม
อืม
อืม
หางสี่มันบ่สุด
หางซี่บ่สุด
เออมันบ่สุด
เออก็ลองเบิ่งอ่าน
คือจะมันเป็นสามเหลี่ยมมันซื้อไหมอ่ะ สามเหลี่ยมวงกลมไหม
อืม
อ่า แต่ก็ไปพิจารณาเอานะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ
นี่เนาะค่ะกับปู่ฤาษีตาทิพย์เนาะค่ะ
อ่า นี่เจ้าเห็นนะ
อ๋อ
เที่ยอาต่อย
ปู ฮะ
โอ้นี่บอกที่อาต่อยว่าเห็นว่าเห็นมองแก้ม
แม่นแม่นแม่น
ที่อาต่อยทักบังหันไหม ที่ทักตั้งแต่ตอนมากไหมเที่ยอาวิน
แม่นว่าเห็นหยังอยู่แก้มเดี๋ยวถ่ายนุ่มอามซองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
นี่ล่ะบ่หัน
เนาะ
อาวินอีหลีอาวิน
ว่าเบิ่งอยู่บ่
อาวินเลขขึ้นแก้มเพิ่นตอนนี้ไหม
บ่หันบ่แน่ใจ
อีหลีน่ะ
เออ
หืม
อีหลี
ตัวใดล่ะอาม
โตไหน
เออให้เบิ่งก่อน หุยอาวินอีหลีอาวิน
หืม
อาต่อย
แต่พ่อเหลียวเบิ่งมันเป็นอีหยังล่างๆเนี่ย
อาต่อยแปดสองศูนย์อาวินนี่มันแปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
เออ
ฮะ เอา
อาต่อยอีหลีอาต่อยแปดสองศูนย์ท่านผู้ชม เฮ้ยขนลุกอาวินขนลุกขาสั่นหมดเลยนี่
เด้อปู่ฤาษี เนาะค่ะเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะว่า
อาวินอีหลี
แปดสองศูนย์
ยุดขาแก้ม
แปดสองศูนย์ท่านผู้ชมแปดสองศูนย์
โอ้ยอยู่แก้มด้านนี้บ่อาม
เลขขึ้นอีกแล้วเนาะค่ะ
เออนี่อีหลีนี่
ท่านผู้ชมสังเกตดีๆเด้องวดที่แล้วก็เห็นอยู่ใต้
อุ้ยอาวินปูเปิดหายแล้วอาวิน
แขนปู
ปูแล้วหายแล้วปูแล้วหายแปดสองศูนย์
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
อาต่อยเห็นแปดสองศูนย์เลย
ขาน่ะ
เจ้าจอยบอกว่าเห็นกินเหล็กแก้มมันตอนเขามา
โอ้ แสดงว่าปู่เพิ่นให้อืม
อีหลี อีหลี
แปดสองศูนย์ครับ
ปู่เพิ่นให้
อืม
ท่านผู้ชม
ให้อีหลีแต่ว่าขนลุกเลยแหม
แปดสองศูนย์นี่
ขนลุก
โอ้นี่นี่นี่ยุคแก้มเพิ่นนี่แปดสองศูนย์ ชัดเลยนี่
ชัดเลยอาวินแปดสองศูนย์ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมแปดสองศูนย์นะครับท่านผู้ชมแปดสองศูนย์นะครับนี่
ดำดำเห็นเลยอาต่อย
เออเอาตาม
อีหลี
นี่เนาะค่ะท่านผู้
นั้นนะครับ
เห็นท่านผู้ชมแปดสองศูนย์จริงๆด้วย
ชม
ดีปังๆนะครับท่านผู้ชม
กับปู่ฤาษีสามตาเนาะค่ะ
โหท่านผู้ชม
เพื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า
ขนลุก
ในการรับชม
เห็นได้
นี่
เห็นอีหลี
งามเลยจะไป เห็นงามเลย
ว่าครับครับข้าที่ว่าอาต่อย
อืม
ตอนนั้นขอมาใหม่ๆไหม
เห็นด้วยแก้มนี่
ที่อาต่อยทักเราไหม ที่ว่าเห็นใครๆก็ยังเหล็กเหล็กแก้มเหล็กหยังเพิ่นอาต่อยวางสิไหม แต่ว่ามันก็เห็นล่างๆพอซุ่มเขาใกล้ๆ
มันเห็นล่างๆอือ
เห็นชัดๆเลยอาวิน
แมนต้องซุ่มเขาเข้าไกลๆยังจังเห็นเป็นแปดสองศูนย์ชัดๆเลย
เออ
โอ้นี่เนาะ ป๊าดแสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้วเด้อนี่ปู่ฤาษีเพิ่นให้แล้ว อืม
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยปู่ฤาษีตาทิพย์
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมแปดสองศูนย์เนาะค่ะ
นะครับท่านผู้ชม ที่หน้าจุดโรงสีที่เป็นโรงเป้าเขาที่ยุ่งมือนี้ท่านผู้ชมเนาะ
ที่เห็นอยู่หอยแก้มปู่ สาธุเด้อปู่ สามตัว
ที่นี่เป็นโรงเป้าเขานะครับผมเนาะ โอ้ยแต่ว่าโอ้ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดคอยเก็บคักโอ้ย เออนะครับท่านผู้ชมนะไปท่านผู้ชมเอาตามนั้นเอาแค่นั้นนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนลป้าต่อยคอมมิเซนต์นะครับทองแหลกคนเดิมนะครับที่มาขอโชคขอลาภณจุดตรงนี้นะครับกับปู่ฤาษีตาทิพย์ หรือปู่ฤาษีสามตานะครับขอให้โชคดีปังๆเด้อท่านผู้ชมเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับผมนะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้ แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับโชคดีครับผมสวัสดีครับ
มาก็เจอกับ